ครับ ก็วันนี้งานหนักสักหน่อยนะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่บรรยากาศในวันที่ 10 นะครับ สิงหา 2552 นะครับ หลังจากเสร็จเรื่องรถไถเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็เดินทางต่อ มายังที่เขาขุดเขาเรียกอะไร ดินลูกรังไปขายกันนะครับ ก็เพื่อจะมาติดตั้งระบบไฮโดรเจนให้กับรถแม็คโครนะครับ มาถึงก็มาเจอแม็คโครคันหนึ่งนะฮะ รู้สึกจะเป็นยี่ห้อซูมิโตโมนะฮะ เครื่องถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น เครื่องประมาณ 190 แรงม้า มีเทอร์โบนะครับ ผมก็ได้ทำการสำรวจดูเรียบร้อย รถนี่ก็ตักทั้งวันครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะ ผมก็ ให้ลูกน้องขึ้นไปสำรวจดูนะฮะ คนใส่เสื้อสีเหลืองนั่นคือคุณหมูนะฮะ ก็ขึ้นไปดูที่บนรถเรียบร้อยก็ ลงมาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ ระหว่างนั้นก็เขาก็มีงานเราก็ไปแทรกเพื่อทำการติดตั้ง แล้วก็ พอดีว่า พอหลังจากติดตั้งเสร็จก็มีการไปทดสอบนะครับ ก็มีรอกันไปด้วยอะไรด้วย ก็จากการที่สอบถามเมื่อพนักงานขับรถนะครับ เขาก็แจ้งว่าวันหนึ่งก็ใช้น้ำมัน เป็น100 ลิตรขึ้นไปนะครับ ก็ ทำการติดตั้ง ตอนนี้กำลังลากสายไฟนะครับ เพื่อจะไป ติด หลังจากติดเสร็จก็ลองให้พนักงานเขาลองตักลองเบิ้ลดูนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือว่า ควันเนี่ยจางไปค่อนข้างมาก ก็ผมดูแล้วก็เครื่องโดยรวมๆคิดว่าเครื่องเขาจะหลวมๆสักนิดนึง ผมก็คาดว่าคันนี้นะฮะน่าจะประหยัดได้สัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป น่าจะใกล้เคียง 20 เพราะว่าเครื่องเขาจะหลวมๆนิดนึง สังเกตดูจากในคลิปนะครับ ก็ลองดูควันว่ามันจะไม่ดำปื๋อค่อนข้างจะจางๆนิดนึงนะฮะ ก็ระหว่างนั้นก็มีคนโทรมาสอบถามจากที่นั่นที่นี่นะครับ วันนี้ก็ไหนๆก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แล้วก็คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็ จากหลายๆท่านที่เคยติดตามคลิป จากเว็บไซต์ของเรานะครับ วันนี้ผมก็เลยได้ทำการ ลบไอ้คลิปพวกที่ว่าเป็นพระไฮโดรเจนบ้าง หรือพวกที่ไปออกทีวี แล้วก็ผมก็เคยเอามาลองให้ดูกัน โดยที่ไม่มีเสียงบรรยายหรือเสียงพูด ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ของใครจะยังไงทางเราก็ถือว่าไม่สนใจ ผมก็ จะดำเนินการของผมไปอย่างนี้ต่อไปนะฮะ เพราะว่าผมก็ถือว่าไฮโดรเจนมีประโยชน์นะครับ ก็จึงได้ทำออกมาขาย แต่ในการขายเราก็จะนำเสนอเฉพาะในแง่มุมที่เป็นความจริงเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างว่าเรื่องความประหยัดหรืออะไรเนี่ย ผมก็จะนำเสนอเฉพาะเท่าที่ผมเคยเห็นกับตัว ผมเอง หรือได้สัมผัสกับตัวผมเองว่า ใช้กับอันไหนประหยัดเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็จะนำเสนอแต่ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับ ไอ้เรื่องที่ว่าจะใครจะบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์สูงจะเป็นพระเป็นเจ้าเป็นอะไรที่เคยทำก็ แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ไปว่ากล่าวอะไรกับท่านทั้งนั้นนะครับ ก็คือว่าเราก็ของเราได้แค่นี้เราก็บอกของเราได้แค่นี้ที่เห็นนั่นก็คือว่า รถอย่างที่ผมเรียนนะครับ ที่นี่รถเข้าออกค่อนข้างมากแล้วก็ตลอดเวลานะครับ ก็มารอเลยฮะว่างั้นเถอะขนาดว่าตักกันไปอะไรกันไป ผมก็สังเกตดูแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับคนขับบ้างเขาก็บอกว่ารถมีกำลังดีขึ้น สังเกตควันให้ดีนะฮะก็จะไม่ดำชนิดว่าดำปื๋อก็ตอนนี้ผมก็ทิ้งไว้ให้เขาเพื่อทดสอบนะครับ เรียนว่าของเรานะครับ ยินดีที่จะให้ทดสอบทุกท่านนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ กับทางบริษัท HGV ประเทศไทยนะครับ ยินดีนะครับ ยังไงก็คอยติดตามแล้วกันครับ แล้วผมก็จะนำเสนอคลิปมาเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ